สวัสดีค่ะทุกท่าน หนูชื่อน้องต้นข้าวค่ะ วันนี้หนูมีเรื่องดีๆ มาบอกต่อและขอเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมงานอีสเตอร์แห่งความหวังที่คริสตจักรแห่งนิมิตกำแพงเพชรของเราค่ะ งานนี้จะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความอบอุ่น และความหมายดีๆ ที่หนูอยากให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันค่ะ โดยงานของเราจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนนี้นะคะ เวลา 9 โมงครึ่งไปจนถึงบ่ายโมงค่ะ ในงานมีโปรแกรมสนุกๆ และน่ารู้มากมายเลยนะคะ มีประกวดเพ้นไข่ ปลดปล่อยจินตนาการและสร้างสรรค์ผลงานศิลปะบนเปลือกไข่ ใครชอบวาดรูปหรืออยากลองเพ้นไข่สวยๆ เป็นของตัวเอง ต้องมาเข้าร่วมนะคะ มีรางวัลให้ด้วยนะคะ ชมวิดีทัศน์ เรื่องราววันอีสเตอร์ เราจะได้รู้จักเรื่องราวของเทศกาลอีสเตอร์ที่อบอุ่นใจ ทั้งสนุกและได้ข้อคิดแน่นอนค่ะ ฟังคำบรรยายพิเศษจะมีการแบ่งปันความหมายของอีสเตอร์แห่งความหวัง ที่จะเติมพลังใจให้กับทุกคนค่ะ และที่หนูชอบมากๆเลยก็คือ ในตอนเที่ยง พวกเราจะได้รับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะคะสำหรับท่านที่อยากมีส่วนร่วมก็สามารถนำอาหารเมนูไข่มาร่วมแบ่งปันกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่เจียว หรือไข่ลูกเขย หนูก็ชอบหมดเลยค่ะ อย่าลืมมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ไปพร้อมกับพวกเรานะคะ ที่คริสตจักรแห่งนิมิตกำแพงเพชร วันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนนี้ เวลา 9 โมงถึงบ่ายโมงค่ะ หากพี่ๆท่านใด มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 066 051 7473 ค่ะ แล้วเจอกันวันอาทิตย์นี้นะคะ มาสร้างความทรงจำดีๆ และร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ไปด้วยกันค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ